วันนี้ก็เข้าทำงานแล้วก็ดูหน้างานที่คันนายาว พร้อมสั่งงานทีมงานและหัวหน้าช่างครับ โดยวันนี้ครับก็มีหลายรายการที่ลูกค้าเพิ่มรายการให้เราทำครับ ทั้งงานต่อกันศาสตร์หน้าบ้านครับ ข้างบ้าน แล้วก็บริเวณลานซักล้างครับ บริเวณห้องครัวก็มีการรื้อและทำใหม่ครับเพราะพบว่ากระเบื้องร่อนเป็นจำนวนมากครับ เตรียมจะหลุดลงมาครับ หลังจากที่รื้อครับก็เจอว่ามีปัญหาที่ฝ้าเลยครับ เพราะช่างเดิมไม่ได้ใส่ฉากรับบริเวณขอบฝ้าให้ครับ เวลาฝ้านั้นนะครับแทบจะพังลงมาครับ ก็ต้องตีประคองยึดฝ้าไว้ก่อน การทำการรื้อกระเบื้องครับ เพื่อที่จะปูกระเบื้องใหม่ครับ ส่วนโครงหลังคาก็พบว่าไม่มีความแข็งแรงครับ จุดเชื่อมไม่ได้มาตรฐานครับ แล้วก็ บางครั้งเป็นเหมือนการเชื่อมแค่แต้มไว้ครับ ช่างก็ต้องทำการถอดกระเบื้องหลังคาด้านบนครับ และใช้ผ้ากันไฟในการปูใต้หลังคาครับ ก่อนทำการเชื่อมครับ โดยจะมีช่างอีกคนนึงถือถังดับเพลิง ไว้คอยป้องกันเหตุที่จะเกิดขึ้นครับ เพื่อเป็นการ safety ในเรื่องของความปลอดภัยของตัวช่างเองและก็ของบ้านลูกค้านั่นเอง
ตัวนี้เราจะใช้3คูณ 1 3คูณ
ไอ้บู้มา
1.5 ตลับเมตรไหม3คูณ 1.5 หน้านี้มันก็ได้2นิ้ว 1.5 มันก็ต่ำกว่าเสานี้ใช่ไหมเราจะตั้งห่างรวมความยาวขอบนอกกับขอบในเนี่ย ไม่ต้องไปสนใจเท่ากับ1 2 3 4 5 7คูณ5 35เซนช่วงเสาหน้าตาเหล็กจะได้อย่างนี้เหล็ก3คูณ1ตัวแรกตัดมาอย่างนี้ใช่ไหมนี่เราตัดอย่างนี้ ปุ๊บนะเห็นไหมตัวที่2เราตัดเหล็กนี้ นี่หาเรื่องให้มึงทำอีกนะนี่ตัดเหล็กนี้ตัดเหล็กเป็นนี่อย่างนี้ นี่อย่างนี้นะซ้ายขวา2ตัวเหล็กคูณ3 3 3คูณ1เหมือนกันมันก็จะได้หน้าตาอย่างนี้พอตัดมาแปะปุ๊บ ปุ๊บตัวนี้ก็เสมอขึ้นมาเอง1ตัวแล้วนะอันนี้เสา ตัวนี้เหล็กตกแต่ง แล้วก็ตัดอีกตัวเสมอเหลี่ยมนี้เหล็ก3คูณ1เหมือนกันตัดอย่างนี้ซะอีกตัวหนึ่งอีกตัวตัดขึ้นมาเหมือนตัวนี้เหมือนกันแต่กลับด้านนี่ เสร็จแล้วเชื่อมปิดปุ๊บแล้วอันนี้ก็ตั้งเสาเป็นคู่มา ทีนี้ก็จะเป็นเสาถัก สไตล์จีนสไตล์เวียดนามถูกไหมอีกเซตหนึ่งลองดูว่าความสูงเท่าไหร่เดี๋ยวหาบอกอีกอันนึงก็จะเป็นอย่างนี้เซตนี้มันก็จะมารับกันอย่างนี้ปุ๊บ ปุ๊บ ปุ๊บขึ้นมาอย่างนี้ไหมปุ๊บปุ๊บปุ๊บนี่ทีนี้ก็เป็นนี้
ป้า
นี่ 3คูณ1หมดเลยเห็นไหม
เป็นลาย เป็นลาย เป็นลาย
เป็นลายเสาละอันนี้ใส่เพจ พุกห้ามใช้พุกเหล็ก
ระยะระยะระยะ
นี่ขึ้นโครงนี้ ระยะเวลาเราจะเชื่อมเสาก่อนแล้วค่อยมาตั้งแผงหรือเปล่า เชื่อมเสาก่อนมาตั้งแผงฉะนั้น
เชื่อมเสาก่อน
ถ้าจะเชื่อมเสาสมมุติว่าอันนี้เสามันสูงเท่าไหร่เดี๋ยวเนี่ยเราค่อยมาหาว่ามันควรจะอยู่ที่เท่าไหร่หาระยะตัวนี้ค่อยมากำหนดตัวนี้
กว้างรวมเสาเนาะ
ฟังไหมเนี่ยที่พูดอ่ะ
35
ฮะนับไม่ได้เลยกี่ตัวน่ะ แล้วจะคำนวณถึงทำฮะ
หนึ่ง
กี่เหล็กกี่ตัว
หนึ่งสองสาม
ฮะเหล็กกี่ตัว ไอ้บู้เหล็กกี่ตัวเนี่ย
สามตัว
3 ตัวเท่าไหร่ นับไหม
ห้าตัวปะ
หนึ่งสองสามสี่ห้า
เหี้ยเห็นว่าเหล็ก 5ตัว
ห้าตัว
มึงยังมาถามแล้วมึงจะมาถามเส้นกูทำไมเนี่ย
ไม่
ในเมื่อเหล็กมัน
ไม่ข้ามไปก่อน
ฮะ
7 7 5 35
ไม่ต้องสนใจจะไปสนใจทำไมเผื่อเหล็กมันเพี้ยนมาไหม
ก็ตามหน้านั้นเลย
ตามหน้าเหล็ก
ตามหน้าเล็กนี่
จะไปเอาทำไมตามหน้าเหล็กเสร็จแล้วหน้าเหล็กปุ๊บ ตัวเนี้ยผมยังไม่ได้หาระดับความสูงเพราะผมวัดคร่าวๆอย่าเพิ่งไปสนใจมันเอา ถ่ายเส้นออฟก่อน